สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยครับเป็น สี่ คู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในรอบเพลย์ออฟและอีกหนึ่งคู่ครับในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นนัดที่เพิ่มเข้ามานะครับมาดูคู่แรกก่อนครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเล่นกันที่สนามซิกนัลอูดูนาพาร์คครับพบกับสปอร์ติ้งลิสบอนจากโปรตุเกสนะครับเกมแรกดอร์ทมุนด์ชนะมา สามศูนย์ ก็เรียกว่าแทบจะยื่นขาข้างหนึ่งเข้ารอบไปได้เลยนะครับบอกอย่างนั้นก็ได้ครับสำหรับดอร์ทมุนด์เกมนี้ครับได้เล่นในบ้านด้วยครับแต่ฟอร์มหลังสุดของดอร์ทมุนด์นั้นบุกไปแพ้โบคุ้มมานะครับ สองศูนย์ ขณะที่สปอร์ติ้งก็พักผู้เล่นสำคัญสำคัญครับก่อนที่เสมออโรคามา สองสอง ครับเกมนี้มาเจอกันที่บ้านดอร์ทมุนด์ครับก็แน่นอนดอร์ทมุนด์ได้เปรียบครับเกมนี้ก็น่าจะเล่นแบบเน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะครับส่วนสปอร์ติ้งก็ต้องเดินหน้าเข้าหาครับเชื่อว่าอย่างไรก็ตามครับดอร์ทมุนด์ก็ไม่น่าแพ้ครับเกมนี้น่าจะจบลงด้วยการเสมอกันไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสำหรับคู่นี้ครับส่วนคู่ที่สองครับเราไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นเกมที่ยกมาเล่นเพื่อให้ฤดูกาลมันลงตัวมากขึ้นนะครับแอสตันวิลล่าครับจะเปิดวิลล่าพาร์คครับพบกับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งถือว่าเกมนี้ก็สำคัญครับเป็นเกมที่ ยี่สิบหก ของซีซั่นของทั้งสองทีมนะครับแอสตันวิลล่าครับเล่นในบ้านเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมออิปสวิชไป หนึ่งหนึ่ง ครับส่วนลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์ สองหนึ่ง เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญสำหรับลิเวอร์พูลครับเพราะวิลล่าเป็นทีมที่อันตรายมากๆนะครับปีที่แล้วเจอกันที่วิลล่าพาร์คเนี่ยเสมอกัน สามสาม ครับถือว่าเกมนี้ถ้าลิเวอร์พูลต้องการที่จะทำให้แน่ใจว่ามีโอกาสจะคว้าแชมป์เพิ่มขึ้นครับก็ต้องเอาชนะวิลล่าได้ในเกมนี้เช่นเดียวกันครับผลเสมออาจจะไม่ดีครับสำหรับทีมหงแดงครับก็เชื่อว่าเกมนี้น่าจะสนุกแล้วก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะบุกมาเฉือนแอสตันวิลล่าได้ครับสองประตูต่อหนึ่งคู่ต่อมาครับเรากลับไปที่แชมเปี้ยนลีกครับในรอบตีสามนะครับซึ่งจะเป็นเกมระหว่างเปแอสเชครับจะเปิดปาร์คเสือแพงพบกับทีมแบรสครับทีมจากลีกเอิงเจอกันเองนะครับในเกมแรกถือว่าเปแอสเชนั้นชนะขาดครับ สามศูนย์ นี่ก็เป็นอีกทีมครับที่เรียกว่าแทบจะเข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับพวกเขาเล่นในเกมนี้ครับเจอกับแบรสไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเกมนี้ก็น่าจะหมุนเวียนผู้เล่นลงสนามเป็นบางส่วนนะครับเพราะว่าเกมสุดสัปดาห์นั้นเปแอสเชจะมีเกมพบกับทางด้านโอลิมปิกลียงครับเป็นเกมเยือนด้วยเกมนี้ก็อาจจะต้องพักผู้เล่นบางคนเอาไว้ก่อนนะครับส่วนแบรสนั้นล่าสุดเสมอโอแซสองสองครับโอกาสเข้ารอบของแบรสถือว่าน้อยมากๆนะครับเกมนี้แต่ก็เชื่อว่าเล่นกันไปเล่นกันมาครับเปเชยังคงเหนือกว่าแน่นอนครับก็น่าจะเปิดบ้านเอาชนะแบรสไป สามหนึ่ง ครับเพราะว่าแบรสไม่มาเล่นอุดครับต้องเปิดเกมลุกสู้ก็เชื่อว่าความคมนั้นสู้กันไม่ได้อยู่แล้วครับสำหรับคู่นี้ครับคู่ที่สี่ครับก็จะเป็นเกมที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลครับเรอัลมาดริดจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมแรกนั้นมาดริดนั้นพลิกสถานการณ์เฉือนเอาชนะแมนซิตี้ได้ในช่วงท้ายเกมครับสามประตูต่อสองครับแบบตื่นเต้นมากๆนะครับเกมนี้ซิตี้ก็ต้องการมาแก้มือครับเชื่อว่ารูปเกมก็น่าจะไม่ต่างจากเกมแรกครับก็น่าจะเปิดแลกกันนะครับใครคมกว่าก็น่าจะมีโอกาสชนะไปครับแต่เชื่อว่าเรอัลมาดริดก็น่าจะรักษาสถานการณ์ไว้ได้ดีกว่าครับเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเสมอกันนะครับสองประตูต่อสองครับส่วนคู่สุดท้ายครับ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟนนั้นจะเปิดบ้านพบกับยูเวนตุสครับซึ่งเกมนี้ก็ต้องบอกว่าทางด้านไอนด์โฮเฟนนั้นพวกเขาเล่นในแชมเปี้ยนลีกมาเล่นในบ้านถือผลงานดีตลอดนะครับในฤดูกาลนี้ชนะถึงสามเสมอหนึ่งครับซึ่งยูเว่เกมเยือนเองก็ไม่แพ้ใครครับแต่เป็นหนักไปทางเสมอนะครับชนะหนึ่งแล้วก็เสมอสามในเกมเยือนครับของยูเว่ที่ผ่านมานะครับคู่นี้ก็มองได้เลยครับว่า ทางด้านยูเว่ครับก็น่าจะมาเน้นผลแข่งขันครับผลเสมอก็น่าจะเป็นผลแข่งขันที่งานอาจารย์ยูเวนตุสต้องการครับก็เชื่อว่าเกมนี้ก็น่าจะออกมาแล้วเสมอกันไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับและนี่คือทรรศนะฟุตบอลของวันนี้ครับ